เหลี่ยมทุกดอก สื่อดังแฉเหตุดีลเอ็มเบอโมซบแมนยูยังไม่ลุล่วงติดหนึ่งปัญหาหลัก วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด เหลี่ยมทุกดอก สื่อดังแฉเหตุดีลเอ็มบูโมตัวรุกชาวแคเมรูนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดซบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ลุล่วงติดหนึ่งปัญหาหลักที่สำคัญในเวลานี้ จากการรายงานของลอรีวิวเทดจาก The Athletic ซึ่งเรื่องนี้ลอรีวิวเทดระบุว่าผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดกำลังเล่นสงครามแห่งความกดดันใส่ยักษ์หลับจากชายคาโอลด์แทฟฟอร์ด เพื่อหวังได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นไปอีกในระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ซึ่งนี่คือตัวเลขที่ทางผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดอ้างว่าไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ยื่นมา แต่ตัวนักเตะไม่ยอมย้ายไป และจากการที่นักเตะยืนยันว่าต้องการย้ายไปยังทีมของรูเบน อโมริมทีมเดียวเท่านั้น ทำให้ต้นสังกัดปัจจุบันยิ่งโก่งราคาค่าตัวไปได้อีก หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อพูดคุย ปัดขวาดูทางเข้าชมรมของเราที่ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้บ๊อบด้วยนะครับ